สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูผาหัวนาคนะครับท่านผู้ชมซึ่งอยู่ด้านหลังเรา
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูผาหัวนาคกันนะครับ
ใช่
ไปเลย
ขึ้นเขา ค่อนข้างจะสูงหน่อย
ด้านบนนี้นะครับผมก็จะมีก้อนหินนะครับผม ที่เรียงกันอยู่น้องพี่เนาะเนี่ย
ก้อนใหญ่ๆเหมือนกัน
ใช่ มีก้อนหินอยู่ด้านบนนี้ถือว่า เยอะนะ นี่ หลายก้อนเลยเต็มเลยด้านบนนี้
โอ้
ก็กระจายกันอยู่นะครับผม
เยอะจัง
อันนี้เรากำลังเดินขึ้นเนินเขานะครับ
นี่ตัวอะไร อันนี้เป็น แปลกๆ
นี่ น้องพี อันนี้คือหินอะไรครับผม
เป็นเหมือนรูปหน้าน่ะนี่อันนี้ปากนี่ปากอันนี้ตา แล้วก็มีหัวข้างบนอีกมีปากตาจมูก
ด้านนู้นก็มีเหมือนกันนะครับ
อันนี้เหมือนเลย
เดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้ก่อนไหม
อันนี้เหมือนหัวงู หัวงูเล็กที่
นี่ไงนี่ไงอันนี้หรือเปล่าที่เขาเป็นผาหัวนาค ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้น่าจะไม่ใช่
นี่ไง
ไหน
ด้านบนนี่ไงลูก
อ๋อ หัวนาค นี่ไง
ใช่ไหมน้องพี่
อันนี้
เนี่ยป่าว่าตรงกลางนี่แหละเขาเรียกว่าผาหัวนาค
ข้างๆ ใช่อันนี้หัวนาค
เหมือนหัวนาคไหม
เหมือน เอียงด้วย
เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายด้านข้างดีกว่าเนาะ
แล้วก็มีหน้าคนด้วยอ่ะ
เราไปถ่ายด้านข้างดีกว่าเพราะว่ามันมองเห็นไม่ค่อยชัดลูก
ข้างในโคตรชัด
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางนี้ก่อน
ข้างในอ่ะจะชัดกว่าข้างนอกอีก มีสองหัว เมื่อกี้เห็น
ตรงนู้นนะครับผมจะเป็นลานจอดรถนะครับ
มีคนเข้ามาเรื่อยๆ
แล้วด้านนู้นก็จะเป็น มอหินขาวนะครับผม น้องพีครับเรามาดูหัวนาคสิ ใช่หัวนาคจริงๆไหม
เหมือนหัวน้อยด้วย นี่ไง
ผาหัวนาค
นี่เป็นหัวจริงๆนะนี่หัวงู
ตรงนี้เนาะนี่ไงนี่ไงเป็นปาก อันนี้เป็นปากเขานะครับผม
มีหัวคนกับหัวนาค
อันนี้เป็นจมูกนะอันนี้เป็นตา ตาอยู่ตรงนี้นะครับ
อันนั้นเหมือนหัวมังกรเลย นั่น ดูมุมนี้นะเหมือนหัวมังกร
เหรอเหมือนหัวมังกรใช่ไหมแต่ป่าว่าอันนี้เหมือนหน้าคนพี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่ ใช่
อันนี้จะมีปากนะครับมีปาก
อันด้านซ้ายอ่ะ
แล้วก็มีตาตรงนี้ตรงนี้เป็นจมูกเขานะ นี่เป็นหัว แต่อันเนี้ยน่ะจะเป็น นาคเลย อันนี้จะเป็นจมูกเนี่ยเป็นจมูก เป็นปาก เป็นตา
โอ้อะไรเยอะแยะเลย
อันนี้ก็ก้อนหินก็ที่อยู่รอบๆนะครับผม
หินเล็กหินน้อย
ใช่
เยอะแยะอันนี้ก็
พี่ลองสัมผัสดูสิ นี่คือ หินนี่มีอายุน่าจะเป็นแบบ ล้านล้านปีเลยนะพี่เนาะ
โอ้ดู
นี่ไงเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนปะ
อันนี้ปลา
ดูอันนี้แปลกๆนะพี่เนาะ นี่ก้อนเนี้ย ดู
เนี่ย
ใช่
อันเนี้ย ไม่มา
แปลกมากเลย
อันนี้น่าจะไม่ใช่หัวหน้า
กัดก่อนจนจะเป็นเสาได้แล้วพี่เห็นไหม
ใช่
บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับผม ที่แรกเราคิดว่าเราขึ้นมาข้างบนนี้เราจะร้อนนะครับผม แต่กลับกันเลยนะครับผมอากาศเย็นสบายนะครับ
ใช่มีร่มไม้เยอะแยะ
ใช่มีร่มไม้เยอะแยะเลย
ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ อันนี้น่าจะเป็นอีกหัวหนึ่งมั้ง ก็ไม่รู้
อันนี้นะครับผม ก็คือก้อนหินที่เรามองเห็นด้านล่างนะครับ
ใช่อันนี้อันใหญ่
เดี๋ยวน้องพีเดินไปสัมผัสหน่อยสิ เดี๋ยวน้องพีเดินเข้าไปเลย เอาก้อนนี้ลูก ก้อนตรงนี้ครับใช่ก้อนตรงกลางนี่แหละ โอ้ ใหญ่มากๆเลยนะครับผม น้องพีสัมผัสดูสิ
มีรอยของทากด้วย
รับพลังรับพลัง เดี๋ยวเราจะรับพลังกัน
มันมีเมือก
นี่รับพลังกัน
ของสัตว์ด้วยน่าจะเป็นพวกทาก
หินพันปี โอ้ดูพี่เห็นไหม
รากไม้
ต้นไม้นี้ใช่หุ้มเลยนะครับ
ตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบ
ใหญ่มากๆเลยนะครับผมโอ้โห พี่มีถ้ำเนี่ยนะพี่ดู
มาเป็นถ้ำเลย
โอ้ มีถ้ำด้วยดูดูดู
อันนี้เนี่ย ทำพญานาคแน่เลยอันเนี้ย
ว้าย
น่ากลัว เหมือนถ้ำพญานาคเลย
ดู เป็นช่องนี้เป็นช่องนี้เลยนะครับน้องพี่ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้อาจจะได้ถ่ายให้เห็น
มืด
นี่คือเป็นช่องนะครับผมเป็นช่องหินนะครับผม น่ากลัวเหมือนกันน้องพีเนาะ
ใช่
<laughs> นี่ขนาด
เสียว
เท่านี้นะ เรายังรู้สึกว่าน่ากลัวนะ
ใช่
<laughs> แล้วข้างล่างนี่มีถ้ำอยู่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ใช่ น่ากลัวมาก
โอเคเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราพามาดูที่ ผาหัวนาคกันเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันแล้วนะครับ น้องพีครับน้องพีมาจบคลิปตรงนี้นะครับ นี่จบคลิปตรงนี้เลย จบคลิปเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย
ป้ามาดูตรงนี้